ลูกนี้สวยมากเลย draw ตกประมาณ 220 นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นกรีนไป สวัสดีครับ ผมปาล์ม Golf Master นะครับ เรากลับมาอีกครั้ง กับคลิปรีวิวนะครับ ในวันนี้ก็จะมารีวิว ก้านนะครับว่าอ่อนแข็ง แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ในมือผมก็คือก้านตัว Tensei Blue 1K Pro Blue นะครับ ก็จะมีทั้ง 50R 50S แล้วก็ 50X ความยาวเนี่ยทำไว้เท่ากันเลยนะครับ ก็คือ 45.5 เนื่องจากคลิปที่ผ่านมาทั้งพวกเบาหนัก tempo เร็วช้าก็ขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ ชมกันแล้วก็ติดตามดูก็ขอบคุณมากๆครับ อ่ะเรากลับมาที่ก้าน 3 ตัวนี้นะครับ คือหลายๆท่านก็ถามมาว่าผมควรจะใช้ก้าน flex อะไรครับ speed เท่านี้ 90 100 80 บ้าง 110 บ้าง ผมก็มักจะตอบว่า ก็ควรมาฟิตนะครับ เพราะว่า tempo แต่ละคนก็ต่างกัน ความแข็งแรงของผมหรือของท่านนักกอล์ฟก็ต่างกันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะไม่สามารถดูเฉพาะ club speed อย่างเดียวได้นะครับ ในเว็บอาจจะมีบอกอยู่ว่า club speed เท่านี้ ควรจะใช้ Flex R หรือ Flex S หรือ Flex อะไรก็แล้วแต่ แต่จริงๆแล้วอันนั้นมันเป็นแค่1ตัวแปรนะครับ จากทั้งหมดที่เราจะดูกันตอนมาฟิต ทีนี้หัวที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็นหัว TaylorMade QI10 นะครับ สำหรับทุก test เนี่ยผมก็จะใช้หัวนั้นหมดเลย ทีนี้เดี๋ยวการทดสอบก็จะไม่ทั่วถึง ผมก็เลยคิดว่าครั้งนี้จะทดสอบ 3 Swing Speed นะครับ จะมีทั้ง 90 ไมล์ต่อชั่วโมง 105 ไมล์ต่อชั่วโมง และ Full Speed ที่ผมจะตี เผื่อท่านนักกอล์ฟจะได้ดูได้ว่า Club Speed ประมาณ ของตัวเองเนี่ย ทดสอบออกมาแล้วจะ เป็นยังไงนะครับ ผมขอตีเป็นตัว low spin แล้วกันนะครับสำหรับทุก speed เลย แล้วเราก็จะเปลี่ยนที่ก้าน ทีนี้เราจะมี blind test กันนิดหน่อยนะครับนี่ผมจะเดินไปให้ดู ก็คือ ก้านตรงนี้เนี่ยผมจะเขียนไว้แล้วนะครับว่าเป็น 1 2 หรือ 3 โดยผม ก็จำไม่ได้นะครับว่าก้านไหนเนี่ย คือ R หรือ S หรือ X แต่คือเราก็จะ ลองเลยแล้วเราก็จะทายกัน จะได้ไม่มี bias ว่าโอเคก้านอ่อนผมต้องปรับตัวตีแบบนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับทายไปพร้อมกันนะครับ ในมือผมก็มี QI10 LS นะครับ แล้วก็ลูก Titleist 2 ลูก เราก็จะใช้เป็นลูก Pro V1X สีแดง นะครับ ก้านในมือผมเนี่ยก็คือก้านเบอร์1นะครับ ก้านเบอร์1คือเรายังไม่รู้ว่าก้านเนี่ย สเปคอะไรนะครับ แต่เนี้ยคือก้านเบอร์1นะครับ หันผิดทางอ่ะมาก้านเบอร์1โอเค club speed แรกที่เราจะตีเนี่ยคือเมื่อกี้ผมซ้อมไปบ้างแล้วว่า90 ไมล์ต่อชั่วโมงเนี่ยตียังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะตีไม้ละ 5 ลูก แล้วเราก็จะเปลี่ยนก้านเป็นเบอร์ 2 ครับ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วหัว QI10 LS นะครับ แล้วก็ก้านเบอร์ 1 ท่านผู้ชมคิดว่า Club Speed 90 ควรจะตีได้เท่าไหร่ลองคอมเมนต์คุยกันได้ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูลูกแรกกันเลย ลูกนี้ขวาไปหน่อย คือเดี๋ยวผมตีลูกหนึ่งก่อนแล้วดูว่า Club Speed เป็นยังไงนะครับ 97 โอเค ต้องลดลงนิดนึง ลูกที่ 2 ครับ ซ้ายหน่อยๆครับลูกนี้ 247 หลา 93 โอเค 53 เราต้องช้าลงอีกหน่อยครับ ผมว่าลูกนี้น่าจะดี ลูกนี้น่าจะดีครับสำหรับ speed 90 นะ 239 อ่ะโอเค ดีขึ้นแล้วครับ 91 spin ดีมากนะครับ คือเราก็จะเน้นว่าให้ได้ club speed เฉลี่ย 90 นะครับ แล้วผมก็ยังไม่รู้ด้วยว่าก้านนั้นเนี้ยเบอร์เนี้ยคือ flex อะไร ลองทายกันดูครับ ก็รู้สึกผ่อนๆหน่อยนะครับ club speed นี้ ตีสบายๆครับ 94 ลองไปเทียบกันดูได้นะครับ club speed ประมาณ 90 ต้นๆ ผมอาจจะตีได้ประมาณนี้ครับ 240 50 249เมื่อกี้รู้สึกขึ้นสั้นลงหน่อย Club Speed 91 โอเค แสดงว่า Club Speed 91 ก็ประมาณ 250 ถามว่าถึงไหมถึงนะครับ ผมว่าลูกนี้ได้ 80 ปลายๆ ไม่ได้ ลูกนี้ Club Speed ก็ยัง 91 โอ้โหแต่ 91 ลูกนี้ไปถึง 255 ลูกสุดท้ายสำหรับก้านที่ 1 แล้วกันนะครับ แต่ตีเบาๆก็รู้สึกคุมหน้าไม้ได้ดีครับ สังเกตว่าไม่ค่อยมีแหกซ้ายแหกขวาเท่าไหร่ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ Club Speed 90 นะครับ ดูแล้วเราจะได้ประมาณ 90 ต้นๆ เดี๋ยวอันนี้ก็รู้สึก ตึงหน่อยๆนะครับตึงหน่อยๆอันนี้แต่เดี๋ยวเราไปดูก้านที่2ว่าเป็นยังไงครับ มาอยู่กันที่ก้านที่2นะครับเมื่อกี้เราตีก้านที่1ไปแล้ว ก็รู้สึกได้ว่ามีความแข็งอยู่นะครับ ทีนี้ไม้ที่2เนี่ยเราก็จะตีประมาณ 5-7 ลูกนะครับพร้อมนะครับอันนี้ก้านที่2กับหัว KY10 Club Speed ประมาณ90ครับ เกินไหมเนี่ย ผมรู้สึกว่าไม่เกินนะผ่อนมากนะเมื่อกี้ แต่เหมือนจะเกินไปหน่อยครับ94โอ้เมื่อกี้ไปถึง260แสดงว่า Club Speed ที่ดีเราแค่ต้องการการเข้าลูกให้ ดีนะครับเราก็ทำระยะได้ ลูกที่2ครับ อันนี้ Club Speed รอดูครับ Club Speed 95ผมว่าลูกเนี้ย90โอ้โหแต่ผมตีสปินต่ำมากครับลูกนี้ วิ่งเยอะ91โอเคเยี่ยมครับลูกนี้ นี่คือก้านเบอร์2นะครับ ย้ำว่าเรายังไม่รู้เฟล็กนะครับ โอเครอหน่อยๆสวยครับลูกนี้241แล้วดู Club Speed ครับโอเค92ก็จบไปนะครับสำหรับการตีก้านที่2ของ Tensei Blue ผมว่าอันนี้น่าจะอ่อนกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูก้านที่3นะครับ มาทีนี้เราก็พร้อมนะครับว่าก้านที่3เนี่ยจะเป็นยังไง ลองทายกันดูได้ครับ โอ้ยรู้สึกแข็งนิดหน่อยอันนี้90ไมล์ครับ พุ่งดิ ก้านที่แข็งปกติก็จะพุ่งประมาณนี้นะครับ95ที่2ครับ ลูกนี้สวยมากเลย draw ตกประมาณ 220 นะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นกรีนไป ประมาณ 25 ครับลูกนี้ เยี่ยมมาก ลูกนี้เป็นลูกที่ดีมากครับ Club Speed 91 Efficiency 1.48 โอ้โห club path 0ครับ เยี่ยมมาก โอเคครับ ลูกนี้ Club Speed 91 หรือว่าอันนี้จะเป็นก้าน X เป็นไปได้ ถ้าให้ผมเดานะ อันนี้ต้องเป็น X แน่ ๆ เลย เพราะว่ารู้สึกแข็งอย่างที่บอกครับ Club Speed ทำได้ดี 91 โอเคถ้า flight ball เป็นอย่างนี้นะ ผมมั่นใจแล้วมันคือ X เพราะมันแข็งแล้วมันรู้สึกว่า speed เท่านี้ ก้านมันไม่ทำงานครับ ก้านมันจะทื่อๆ ส่วนใหญ่ลูกมันจะดันออกขวา นะครับ แต่ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดู ตัวเลขกันครับว่า 1 2 3 เป็นยังไง แต่ได้ผมเดานะ 3 นี่เป็นก้าน X ครับ 2 คือก้าน R และ 1 คือก้าน S ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ก็จบไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการทดสอบก้านเบอร์ 1 2 และ 3 ใน Club Speed ประมาณ 90 นะครับ เรามาดูกันว่าเอา flight ball ก่อนเลยดีกว่า flight ball สีเหลืองเนี่ยโด่งสุดเลยนะครับรองลงมาจะเป็นสีแดงตรงนี้และสีฟ้าคืออันสุดท้าย ที่ผมเดาว่าสีฟ้า หรือว่าก้านเบอร์ 3 เนี่ยน่าจะเป็นก้าน X นะครับ ทีนี้ ball speed ก็ต่างกันครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ต่างเยอะมาก แต่สังเกต launch angle ครับ ผมว่าอันที่แข็งเนี่ย มันจะให้ launch ที่ต่ำกว่านะครับ แต่ Amazing ตรงที่ spin กลับไปทางหนึ่งนะครับ spin เยอะ ทีนี้ในเรื่องระยะเนี่ย โอ้โห อันแรกนะครับ ก้านเบอร์ 1 ตีไป carry ไกลสุดเลย 221 นะครับ เบอร์ 2 219 ส่วนอันเบอร์ 3 เนี่ย 213 เท่านั้นเอง นะครับ ส่วน เบอร์ 2 ตอนนี้วิ่งเยอะสุดเพราะว่า spin น้อยสุดเลย นะครับ เดี๋ยวเราไปดู Club Data กันครับ โอเคครับ เรามาดูข้อมูลของ Club Data กัน นะครับ เราเอาไปที่ Efficiency ก่อนเลย ผมทำ Efficiency มากสุดเนี่ยคือตัวเบอร์ 3 นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นก้านที่แข็งที่สุด ท่านผู้ชมก็ลองคอมเมนต์กันได้นะครับว่า เบอร์ 1 2 3 คิดว่าจะเป็น flex อะไร นะครับ club speed เนี่ยคือผมพยายามละ พยายามผ่อนนะครับ แต่คือถ้ามากน้อยกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนการชิปเกินไป แล้วก็เอาประมาณ 92 93 แล้วกัน นะครับ ในแง่ของ loft เข้า ก็ โอ้บอกยากครับ เราก็นึกว่าก้านที่แข็งเนี่ยจะให้ flight ball ต่ำ นะครับ แต่จริงๆแล้วกลับเป็นก้านที่ 2 ซึ่งก้านที่2เนี่ยผมเดานะครับคือ Flex R นะครับ มันทำให้ Dynamic Loft ลดลง ทั้งๆที่เรานึกว่าก้านที่ 3 <laughs> จะลดลง club path อาจจะต่างนิดหน่อยนะครับ 1-2 องศาก็ไม่มาก แต่จุด Impact ครับ ลองดูจุด Impact สีเหลืองกับสีแดงเนี่ยสังเกตว่าจะอยู่ด้านบน นะครับ ส่วนสีฟ้าจะอยู่ด้านล่าง เอาละครับ จากข้อมูลตรงนี้ ท่านผู้ชมคิดว่าเบอร์ 1 2 3 จะเป็นก้านอะไร เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็น speed 105 ครับ คอยติดตามชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ